สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกเนื้อหาที่เราสนใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงความรู้สึกที่ผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะรู้สึกคล้าย ๆ กันช่วงนี้นะ คือความรู้สึกว่าโลกเรา หรืออารยธรรมของเราเนี่ยมันเหมือนกำลังอยู่ในช่วงที่ถอยหลังนิด ๆ หรือเปล่า ความอดทนมันน้อยลง การแบ่งแยกดูจะเข้มข้นมากขึ้นคำถามคือว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสัญญาณบอกอะไรเรากันแน่ครับ
อืม ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลย
ครับแล้วก็มีมุมมองที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เราได้ไปดูกันมานะครับเขาเสนอว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยช่วงเวลานี้อาจจะเป็นแบบว่าเวลาที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเจริญเติบโตของมนุษยชาติก็ได้
ฟังดูยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะคำว่าปลุกเผ่าพันธุ์เนี่ย
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาลองสำรวจแนวคิดนี้กันให้ลึกขึ้นอีกนิดนะครับ จากข้อมูลเชิงลึกต่างๆ ที่เรามีอยู่ เพื่อทำความเข้าใจว่าไอ้การตื่นรู้ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วชีวิตในสภาวะที่ตื่นรู้นี่มันจะเป็นยังไงกันบ้าง งั้นเราเริ่มกันเลยนะครับ กับคำว่าการปลุกเผ่าพันธุ์เนี่ยท่ามกลางสถานการณ์โลกที่หลายคนก็มองว่าเอ๊ะมันกำลังถดถอยหรือเปล่า มันมีความหมายจริง ๆ ว่ายังไงในบริบทนี้ครับ
ค่ะ จากข้อมูลที่เราได้พิจารณากันมานะคะ สภาวะปัจจุบันที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม การเมือง เศรษฐกิจ สังคม หรือแม้แต่เรื่องจิตวิญญาณ ทั้งหมดเนี่ยค่ะล้วนเป็นสัญญาณที่ดังแล้วก็ชัดเจนมากๆ ว่าถึงเวลาแล้วล่ะสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
ใช่ค่ะ ใหญ่จริง ๆ ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงแบบผิวเผิน หรือแค่การช่วยโลกแบบที่เราอาจจะคุ้นๆกันนะคะ แต่มันลึกกว่านั้นเยอะเลยค่ะ มันคือการเดินทางของจิตวิญญาณ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นการวิวัฒน์ของจิตวิญญาณก็ได้ ทั้งในระดับตัวบุคคลแล้วก็ในระดับส่วนรวมของมนุษยชาติเลยค่ะ
อ๋อ คือมองไปถึงระดับจิตวิญญาณเลย
ใช่ค่ะ แล้วการตอบรับคำเชื้อเชิญนี้เนี่ย มันก็เหมือนเป็นโอกาสที่เราจะได้แสดงตัวตนที่แท้จริงของเราออกมา ซึ่งจริง ๆ มันก็เป็นสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วลึกๆอะค่ะ พอเราลงมือทำจากจุดนั้นไอ้การกระทำที่มันดูเหมือนโอ้โห เป็นงานใหญ่เป็นภาระหนัก มันจะกลายเป็นความสุขไปเลยค่ะ กลายเป็นความเบิกบานใจไม่ใช่ภาระอย่างที่หลายคนอาจจะกลัว
น่าสนใจครับ ฟังดูแล้วมันไม่ใช่เรื่องภายนอกอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องภายในด้วย แล้วคำว่าตื่นรู้เองล่ะครับ มันหมายถึงอะไรกันแน่ คือหลายคนก็ยังรู้สึกเหมือนเดิม ใช้ชีวิตปกติ เราจะตื่นขึ้นมาได้ยังไงครับ
ค่ะ มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาเรียกว่าdivine dichotomy หรืออาจจะพูดง่ายๆว่าเป็นความจริงที่ดูเหมือนขัดแย้งกัน แต่จริง ๆ มันอยู่คู่กันได้ นั่นก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยพวกเราทุกคนน่ะตื่นรู้อยู่แล้ว แต่แค่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองตื่นรู้ค่ะ
เอ้ ตื่นอยู่แล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพเหมือนเราได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ตอนกลางดึกนะคะ ตอนแรกอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ฝันหรือเปล่า แต่พอรู้สึกตัวเต็มที่ อ้าว ไม่ได้ฝันนี่นะ เราตื่นอยู่จริง ๆ แล้วก็ได้ยินเสียงนั้นจริง ๆ อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ พอจะเห็นภาพครับ
ทีนี้สถานการณ์โลกปัจจุบันที่หลายคนอาจจะบอกว่ามันเหมือนฝันร้ายใช่ไหมคะ ความขัดแย้งวิกฤตต่างๆ ที่เราเห็น ไอ้สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่มันสามารถทำหน้าที่เป็นเหมือนเสียงปลุก ให้เราตื่นขึ้นจากภวังค์ที่เราอาจจะติดอยู่ทำให้เราตระหนักได้ว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่แค่ฝันนะ ที่เราต้องทนดูไปเฉยๆ แต่มันคือความจริงที่เรามีส่วนร่วมเปลี่ยนแปลงได้ เรามีความสามารถที่จะสร้างความแตกต่างให้กับสิ่งรอบตัวเราได้ค่ะ
ครับที่จะช่วยให้คนคนหนึ่งตื่นรู้ขึ้นมาได้
ข้อมูลก็ชี้ไปในทิศทางที่ว่า หนทางที่เร็วที่สุดคือการเป็นเหตุให้ผู้อื่นตื่นรู้ค่ะ
อ๋อ คือไปช่วยคนอื่นให้ตื่นรู้
ใช่ค่ะ แต่มันก็มีข้อแม้อยู่เหมือนกันนะคะ คือตัวเราเองก็ต้องตื่นรู้ในระดับหนึ่งก่อนเหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็มีอีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือเรื่องรู้แต่ไม่ทำนะคะ ข้อมูลเขาบอกว่าหลายคนเลยนะ จริง ๆ แล้วตื่นรู้แล้วในระดับความคิดความเข้าใจน่ะ รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำแต่พฤติกรรมในชีวิตประจำวันนะคะ มันยังไม่สอดคล้องกันยังทำแบบเดิมๆ เหมือนคนที่เดินละเมออยู่
อ๋อ เหมือนรู้แต่ก็ยังทำอีกแบบ
ใช่ค่ะ อาจจะคล้ายๆ เด็กที่รู้ว่ากินขนมเยอะๆไม่ดี แต่ก็ยังกินเพราะมันอร่อย หรือบางทีก็แค่ลืมไปแป๊บๆนะคะ ตอนนี้แหละค่ะ คือช่วงเวลาสำคัญที่เราจะต้องหันมาใส่ใจกับการบูรณาการความรู้ความเข้าใจที่เรามี ให้มันกลายเป็นการกระทำจริง ๆ ในชีวิตประจำวันค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับเรื่องนี้ มีคำถามหนึ่งผุดขึ้นมาครับ คือทำไมสนามแห่งสัจธรรม หรือพลังงานพื้นฐานของจักรวาลเนี่ยถึงดูเหมือนจะให้ความสนใจกับการตื่นรู้ของมนุษย์ขนาดนี้แหละครับ มันฟังดูขัดขัดกับแนวคิดที่ว่าสนามแห่งสัจธรรมนี่สมบูรณ์ในตัวเองอยู่แล้ว พอใจกับทุกอย่างที่เป็นอยู่ ไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรใช่ไหมหรอครับ
โอ้โห คำถามนี้ลึกซึ้งมากค่ะ ต้องทำความเข้าใจธรรมชาติของสนามแห่งสัจธรรมกันก่อนนะคะ คือท่านไม่ได้ต้องการ หรือปรารถนาให้มนุษย์ตื่นรู้ ในความหมายแบบที่มนุษย์เราเข้าใจคำว่าต้องการนะคะ ซึ่งความต้องการของมนุษย์เราเนี่ยมันมักจะมาจากความรู้สึกว่ามีอะไรขาดหายไปใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แต่สนามแห่งสัจธรรมเนี่ยดำรงอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าความต้องการที่จะไม่มีความต้องการ คือไม่ได้ขาดอะไรเลย สมบูรณ์พร้อมในตัวเองอยู่แล้ว พอใจในทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นค่ะ
อ๋อ ไม่ได้ขาด
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้สนามแห่งสัจธรรมนั้น มีสิ่งที่อาจจะเรียกว่าความปรารถนาได้เหมือนกัน แต่เป็นความปรารถนาในความหมายที่เป็นพลังงานขับเคลื่อนพื้นฐานของจักรวาลเลยนะคะ ความปรารถนานี้ไม่ใช่การอยากให้เกิดผลลัพธ์อย่างใดอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะเจาะจงนะ แต่คือการที่สรรพสิ่งทั้งหมด ซึ่งก็รวมถึงมนุษย์เราด้วย มีอิสรภาพ freedom อย่างสมบูรณ์ แล้วก็ตระหนักถึงอำนาจในการสร้างสรรค์ประสบการณ์ที่ตัวเองเลือกได้เต็มที่เลยค่ะ คือสนามแห่งสัจธรรมเนี่ยเป็นทั้งผู้สร้างแล้วก็สิ่งที่ถูกสร้างในเวลาเดียวกัน ทุกสิ่งคือส่วนหนึ่งของทั้งหมด ไม่มีอะไรแยกออกจากกันจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจยากนิดหน่อย แต่พอเห็นภาพครับ ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงยังมีคำเชื้อเชิญ ให้ตื่นรู้นี้เกิดขึ้นล่ะครับ มันให้ความรู้สึกเหมือนสนามแห่งสัจธรรมกำลังเข้ามาหาเราโดยตรง
อ๋อ ประเด็นนี้ดีมากค่ะ จริง ๆ แล้วข้อมูลชี้ว่า เป็นเพราะมนุษยชาติเราเองต่างหากค่ะ ที่กำลังส่งเสียงเคาะประตูสนามแห่งสัจธรรมอยู่ตลอดเวลา
พวกเราเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ ผ่านคำอธิษฐาน ความคิด ความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้มันดีขึ้น สนามแห่งสัจธรรมรับรู้ถึงเสียงเรียกเหล่านั้นค่ะคำเชิญเชิญนี้ก็เลยเปรียบเสมือนการตอบสนองด้วยความรัก ต่อคนที่กำลังเคาะประตูอยู่ ไม่ใช่คำสั่ง ไม่ใช่การบงการจากเบื้องบนนะคะ
อ๋อ เป็นการตอบสนอง
ใช่ค่ะ บทบาทของสนามแห่งสัจธรรมคือการมอบเครื่องมือ มอบพลัง มอบวิธีการ ให้เราเนี่ยสามารถสร้างอนาคตที่เราอยากได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่การเนรมิตให้หรือกำหนดว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เป้าหมายคือการเสริมพลังให้มนุษย์เรากลับมาอยู่ในบทบาทของผู้สร้างประสบการณ์ของตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ
ครับ ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ขยับมาอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ จากข้อมูลที่เราได้มา คือมันมีความเป็นไปได้ที่ เราอาจจะไม่ต้องเดินบนเส้นทางนี้คนเดียว อาจจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ที่ไม่ได้อยู่บนโลกด้วย เพื่อการตื่นรู้นี้ เรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก ข้อมูลที่เราศึกษากันเนี่ย มีการพูดถึงแนวคิดเรื่องสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง หรืออาจจะย่อๆว่าสชสนะคะ ซึ่งก็คือสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่น ๆ หรืออารยธรรมอื่น ๆ ที่มีอยู่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เป็นพันเป็นหมื่นแห่งในจักรวาลนี้ แต่ต้องขอขยายความนิดนึงนะคะคำว่าสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง highly evolved beings HEBs ในที่นี้เนี่ยเขาหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่มีความก้าวหน้าสูงมาก ๆ ในด้านจิตสำนึกและจิตวิญญาณนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียว
อ๋อ เน้นที่จิตสำนึกจิตวิญญาณ
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก เพราะข้อมูลชี้ว่ามันก็มีสิ่งมีชีวิตในจักรวาลที่มีความเจริญก้าวหน้าขั้นสูงทางเทคโนโลยีมาก ๆ เลย แต่ยังไม่ได้มีวิวัฒนาการขั้นสูงทางจิตสำนึก พวกเขาอาจจะยังมีพฤติกรรมรุนแรง ก้าวร้าว หรือเห็นแก่ตัวอยู่ก็ได้ ไม่ต่างจากที่มนุษย์บางส่วนเป็นตอนนี้เลยค่ะ
โห ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ แล้วเราจะแยกแยะได้ยังไงครับว่า ใครมาดี ใครอาจจะไม่ใช่ และสชสที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงจริง ๆ เนี่ย เขาจะเข้ามาช่วยเราในลักษณะไหนได้บ้างครับ
ค่ะ เรื่องการแยกแยะเนี่ย ข้อมูลชี้ว่ามันมาจากสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่าการรู้สึกถึงการสั่นสะเทือน หรือความรู้สึกข้างในอะค่ะ ซึ่งเอาจริงๆ มันก็คือสัญชาตญาณหรือสามัญสำนึกที่เราใช้กันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ
สัญชาตญาณ
ใช่ค่ะ ลองนึกถึงเวลาเราเดินเข้าไปในที่ไหนสักแห่ง แล้วรู้สึกสบายใจ หรืออึดอัด หรือ เวลาเจอใครแล้วรู้สึกถูกชะตา หรือไม่ถูกชะตาขึ้นมาทันทีโดยไม่มีเหตุผลชัดๆ ถ้าเราฝึกที่จะใส่ใจกับความรู้สึกข้างในพวกนี้ เราจะเริ่มรับรู้และแยกแยะได้เองค่ะ
ครับผม
ส่วนวิธีการช่วยเหลือของสชสที่มีวิวัฒนาการสูงจริง ๆ นะคะ ก็มีหลายรูปแบบเลย อาจจะเป็นการปกป้องดูแลมนุษยชาติในภาพรวมจากภัยคุกคามภายนอก หรืออาจจะเป็นการเพาะเมล็ดพันธุ์ความคิดดีๆ หรือแรงบันดาลใจเข้ามาในจิตสำนึกรวมของมนุษย์เรา หรือแม้กระทั่งการมาปรากฏตัวหรือมาเยี่ยมเยือนเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วข้อมูลบอกว่าความช่วยเหลือแบบนี้มีมานานแล้วนะคะ แต่พวกเราในยุคนี้กำลังเริ่มที่จะตระหนักรู้ถึงความเป็นไปได้นี้มากขึ้น
มีมานานแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมน่าสนใจอีกนะคะ คือสชสเหล่านี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องยึดติดกับร่างกายตลอดเวลา เขาสามารถใช้ร่างกายเมื่อต้องการ แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายระหว่างสภาวะที่มีร่างกายกับไม่มีร่างกายได้ตามต้องการเลย มุมมองของเขาต่อสิ่งที่มนุษย์เราเรียกว่าความตายเนี่ย ก็ต่างจากเรามากเลยค่ะ เขามองว่ามันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการดำรงอยู่เลยแม้แต่น้อย
โห น่าทึ่งจริง ๆ ครับ ทีนี้ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยให้ภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากเลยนะครับ ถึงลักษณะสำคัญสำคัญของอารยธรรมที่ตื่นรู้แล้ว ซึ่งอาจจะได้รับแรงบันดาลใจ หรือเป็นลักษณะของสเดสชสเหล่านี้ก็ได้ กับสภาวะที่เป็นอยู่ในปัจจุบันของมนุษย์เรา มีการระบุไว้ตั้ง 16 ประเด็นนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ แล้วก็ไม่ลงรายละเอียดเยอะเกินไป ลองมาสำรวจแก่นสำคัญสำคัญที่มันสะท้อนความแตกต่างนี้กันหน่อยดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ เราอาจจะลองจัดเป็นกลุ่มๆดูนะคะ กลุ่มแรกที่สำคัญมากๆเลยก็คือแก่นของความเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ความจริงแท้ค่ะ คืออารยธรรมที่ตื่นรู้เนี่ยเขาจะดำเนินชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจและการรับรู้ถึงความเป็นเอกภาพ oneness อย่างแท้จริงเลย เขารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันเป็นหนึ่งเดียวกันหมด ไม่มีการแบ่งแยกที่แท้จริงในระดับพื้นฐานสุด
ทุกอย่างคือหนึ่งเดียว
ใช่ค่ะ ดังนั้นการกระทำของเขามันก็จะสอดคล้องกันหมด เขาจะสื่อสารความจริงเสมอ ทำในสิ่งที่พูด แล้วก็ที่สำคัญคือ เลือกทำในสิ่งที่มันได้ผลจริง ๆ ในการสร้างความเป็นจริงที่สอดคล้องกับความเข้าใจเรื่องความเป็นหนึ่งเดียวเนี้นะคะ ถ้ามองในระดับวิทยาศาสตร์ควอนตัมทุกสิ่งมันก็เชื่อมกันด้วยพลังงานพื้นฐานเดียวกันจริง ๆ นะคะ แล้วข้อมูลยังชี้ด้วยว่ามันมีความรู้หรือจิตสำนึกแฝงอยู่ในสสารทุกระดับเลย ความคิดของเราเองก็เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่ง ที่มีผลต่อการสร้างความจริงที่เราเจอค่ะ
ครับผม กลุ่มถัดมานี่น่าจะกระทบกับวิถีชีวิตและโครงสร้างสังคมเรามาก ๆ เลยครับ คือมุมมองต่อทรัพยากร การแบ่งปันและก็ความยุติธรรมครับ
ใช่เลยค่ะ ในอารยธรรมที่ตื่นรู้เนี่ยจะไม่มีแนวคิดเรื่องความยุติธรรม แล้วก็การลงโทษในแบบที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมา เพราะเขาเข้าใจลึกซึ้งเลยว่า การทำร้ายคนอื่น มันก็คือการทำร้ายตัวเองนั่นแหละ เพราะทุกคนคือส่วนหนึ่งของทั้งหมด
ทำร้ายคนอื่นเหมือนทำร้ายตัวเอง
ถูกต้องค่ะ สิ่งที่มีอยู่มันก็เลยเป็นแค่การกระทำที่ถูกต้อง ซึ่งมันเกิดจากความเข้าใจในความเป็นเอกภาพนั่นเอง แล้วเขาก็ไม่มีกรอบความคิดเรื่องความขาดแคลนด้วยนะคะ เพราะเขามีความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมเลยว่าทุกสิ่งมันมีอยู่อย่างไม่มีที่สิ้นสุด แล้วเพราะพื้นฐานคือความเป็นหนึ่งเดียว เขาก็เลยมีการแบ่งปันทรัพยากรทุกอย่างกันอย่างอิสระทำให้ทุกคนมีพอเสมอ
ทุกคนมีพอเสมอ
ใช่ค่ะ ปัญหาที่เราเห็นบนโลกอย่างเช่น ขาดน้ำสะอาดหรือมีอาหารเหลือทิ้งเยอะแยะทั้งที่ยังมีคนอดอยาก ข้อมูลชี้ว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ปัญหาของการขาดทรัพยากรโดยรวมนะ แต่มันเป็นการขาดเจตจำนงแล้วก็โครงสร้างที่จะแบ่งปันกันจริง ๆ ค่ะ
ขาดเจตจำนงที่จะแบ่งปัน
ใช่ค่ะ นอกจากนี้แนวคิดเรื่องความเป็นเจ้าของ แบบตัวใครตัวมันก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ แต่เขาใช้หลักการของการดูแลรักษา stewardship แทน ทุกสิ่งถือเป็นของส่วนรวมที่ทุกคนช่วยกันดูแล แล้วก็มีการแบ่งปันทุกอย่างกับทุกคนตลอดเวลา เหมือนคนในครอบครัวใหญ่ครอบครัวเดียวกันจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วเห็นภาพเลยครับ น่าคิดตามมากๆ แล้วประเด็นเกี่ยวกับสภาวะภายในกับพฤติกรรมภายนอกล่ะครับ เช่น เรื่องสิ่งแวดล้อม การทำร้ายตัวเอง การแข่งขันอะไรพวกนี้
ค่ะ อารยธรรมที่ตื่นรู้เนี่ย เขาจะสร้างสมดุลระหว่างเทคโนโลยีกับธรรมชาติเสมอ เขาจะไม่ทำอะไรที่มันทำลายรากฐานที่ค้ำจุนชีวิตของตัวเองและส่วนรวม แล้วเขาก็จะไม่ทำร้ายตัวเองด้วย ไม่ว่าจะทางกาย วาจาหรือใจ เพราะเข้าใจว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน การทำร้ายตัวเองก็ส่งผลต่อส่วนรวมเหมือนกัน
ไม่ทำร้ายตัวเอง
ใช่ค่ะ และเขาก็ไม่มีแนวคิดเรื่องการแข่งขันกันเพื่อแย่งชิง เพราะเข้าใจว่าทุกคนคือหนึ่งเดียว ความสำเร็จของคนหนึ่งก็คือความสำเร็จของทั้งหมด และสุดท้ายคือ เขาใช้ชีวิตจากความเข้าใจว่าตัวเองไม่ได้ต้องการอะไร ในความหมายของขาดแคลน เพราะการดำรงอยู่ของเขามันก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่สมบูรณ์พร้อมอยู่แล้วค่ะ
ครับผม มาถึงอีกกลุ่มที่ดูทรงพลังแล้วก็อาจจะท้าทายความเชื่อของหลาย ๆ คนหน่อยนะครับ คือเรื่องความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ความไม่เบียดเบียน แล้วก็พลังทางอภิปรัชญาครับ
ข้อนี้ชัดเจนมากค่ะ คือเขาจะไม่ใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม แม้แต่ในสถานการณ์ที่มนุษย์เราอาจจะเรียกว่าการป้องกันตัว เขาก็ไม่ทำนะคะ
แม้แต่ป้องกันตัวก็ไม่ขำ
ใช่ค่ะ เพราะเขาเข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงความเป็นนิรันดรของชีวิต รู้ว่าความตายทางกายภาพเนี่ยมันไม่ใช่จุดจบที่แท้จริง มันแค่เป็นการเปลี่ยนสภาวะเท่านั้น แต่ว่านะคะมีข้อมูลเสริมว่าสชสที่มีวิวัฒนาการสูงเนี่ยเขาจะปกป้องมนุษยชาติจากภัยคุกคามรุนแรงจากภายนอก เช่นจากเผ่าพันธุ์อื่นที่ก้าวร้าว แต่เขาจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการที่มนุษย์ทำร้ายกันเองนะคะ เพราะถือว่าเป็นเรื่องของเจตนาจำนงเสรี แล้วก็บทเรียนที่มนุษยชาติเลือกกันเอง
อ๋อ
ไม่แทรกแซงเรื่องภายในของเรา
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็แน่นอนพื้นฐานของทั้งหมด คือการแสดงออกถึงความรักที่ไม่มีเงื่อนไขต่อทุกชีวิตเสมอ และสุดท้ายคือเขาสามารถควบคุมแล้วก็ใช้สิ่งที่เรียกว่าความรู้อันประเสริฐ หรือพลังของอภิปรัชญา metaphysical power หรือพลังจิตสร้างสรรค์ได้อย่างชำนาญเลยค่ะ ซึ่งเป็นศักยภาพที่มนุษย์ส่วนใหญ่ยังเพิกเฉยหรือไม่เชื่อว่ามีอยู่จริง
พลังจิตสร้างสรรค์
ใช่ค่ะ ตัวอย่างเล็กๆ ที่พอจะเห็นเค้าลางในโลกมนุษย์เราก็เช่น งานของเอมิลคูเอที่แสดงพลังของความคิดบวกต่อสุขภาพ หรืองานวิจัยของดรจอห์นแฮเกลินที่แสดงผลของสมาธิรวมกลุ่มต่อการลดอาชญากรรมลงได้ สิ่งเหล่านี้เป็นแค่เศษเสี้ยวเล็กๆ ของศักยภาพที่รอให้เราปลุกขึ้นมาใช้งานค่ะ
ฟังดูแล้วเห็นความแตกต่างชัดเจนจริง ๆ ครับ ทำให้ตระหนักเลยว่ามนุษยชาติเรานี้อาจจะยังเป็นเผ่าพันธุ์ที่ยังเด็กมาก ๆ เลยนะครับ ในภาพรวมของจักรวาล อย่างที่มีคนเปรียบเทียบว่า ถ้าประวัติศาสตร์โลกทั้งหมดเป็นเหมือนปฏิทิน1ปี มนุษย์โฮโมเซเปียนส์เราเพิ่งจะโผล่มาตอนประมาณ5ทุ่ม45 นาทีของวันที่ 31 ธันวาคมเท่านั้นเอง มุมมองนี้ก็ช่วยให้เรามีความหวัง แล้วก็เห็นพื้นที่สำหรับการเติบโตได้เหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ เห็นด้วยมากๆ แล้วข่าวดีก็คือ เราไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกคนบนโลกตื่นรู้พร้อม ๆ กัน หรือรอให้สังคมเปลี่ยนก่อนนะคะ ข้อมูลเน้นย้ำมากๆว่า แต่ละคนสามารถเริ่มต้นวิวัฒนาตัวเองได้ทันทีณวินาทีนี้เลย
เริ่มได้เลย
ใช่ค่ะ เริ่มได้เลย กุญแจสำคัญมีเพียงอย่างเดียวคือ การตัดสินใจที่จะเริ่มสำรวจ ค้นหา แล้วก็ยอมรับตัวตนที่แท้จริงของเรา ซึ่งก็คือส่วนที่เชื่อมโยงกับความเป็นหนึ่งเดียวอยู่แล้วนั่นแหละค่ะ
การตัดสินใจ
ความเป็นหนึ่งเดียว การฝึกแบ่งปัน การลดละความรุนแรงในความคิด คำพูด การกระทำ การสื่อสารความจริง มันไม่ใช่การไปประกาศตัวเป็นผู้นำหรือเป็นครูบาอาจารย์นะคะ แต่มันการเป็นชี้นำด้วยการเป็นตัวอย่างของเราเอง เหมือนกับการลงมือทำแล้วพูดว่าฉันจะไปก่อนเป็นคนแรกนะ แทนที่จะชี้นิ้วบอกคนอื่นว่าตามฉันนะคะ
โอ้โห ชอบประโยคนี้มากครับ ฉันจะไปก่อนเป็นคนแรก
ค่ะ มันคือการนำด้วยการกระทำค่ะ
สรุปแล้วนะครับ หัวใจสำคัญของการสำรวจข้อมูลในวันนี้ก็คือคำเชื้อเชิญที่ส่งมาถึงมนุษยชาติ ให้เราตื่นขึ้นจากความเชื่อ และความหลงในเรื่องการแบ่งแยก ซึ่งดูเหมือนจะเป็นรากฐานของปัญหามากมายเลยนะครับ ไปสู่การรับรู้และสัมผัสถึงความเป็นเอกภาพที่แท้จริงของทุกชีวิต และจากนั้นก็เลือกที่จะดำเนินชีวิตประจำวันที่สะท้อนความเข้าใจนั้น อย่างมีสติ และก็ด้วยเจตจำนงที่ชัดเจน
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และในฐานะที่เรากำลังอยู่ในเวลาที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเจริญเติบโตนี้ ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้นำกลับไปขบคิดต่อในชีวิตประจำวันกันนะคะว่า มีการเปลี่ยนแปลงมุมมองเล็กๆ น้อยๆ หรือการตั้งเจตจำนงอะไรบ้างที่แต่ละคน สามารถลองนำไปสำรวจหรือทดลองทำในชีวิตของตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการวิวัฒน์ครั้งสำคัญนี้ หรือคำถามที่ว่าการที่เราจะเริ่มหันมาฝึกฝนการใช้เทคโนโลยีภายในของเรา ซึ่งก็คือพลังความคิดและจิตสำนึกของเราเนี่ยอย่างจริงจังและมีสติมากขึ้นนั้น มันมีความหมายสำคัญต่ออนาคตส่วนตัวของเรา แล้วก็อนาคตส่วนรวมของโลกใบนี้ยังไงบ้าง